วันนี้จะมีเด็กมาจีบคุณมากกว่าหนึ่งคนนะคะว้ายสวัสดีค่ะทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมธาโรประจำวันที่ แปด ตุลามาดูกันสิว่าวันนี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกี่ยวกับของเรื่องของความรักนะมาให้คุณชื่นอกชื่นใจกันบ้างสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ Justice Four of Cups Page of Wands เอานี่ วันนี้ต้องบอกเลยว่า วันนี้จะมีเด็กมาจีบคุณมากกว่าหนึ่งคนนะคะว้าย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำนายทายรัก กับแม่หมออั้มธรรมทาโร่ประจำวันที่ แปด ตุลาดูเหมือนกับว่าเสน่หามาแรง ดูดีดูเด็กดูอ่อนเยาว์กว่าวัยดูมีหน้ามีนวลดูมีเสน่ห์ที่ทำให้เด็กหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ได้ง่ายนะในวันนี้ โอ้ทำให้ในวันนี้คุณจะมีเด็กมาชอบมาชื่นมาชอบมาจีบมากกว่าหนึ่งคนค่ะอืมนะดวงชะตาวันนี้เสน่ห์ดีเสน่ห์มาออร่าแรงนะมีความ ผุดผ่องผ่องพรรณนะมีความสดใสนะทำให้ใครก็หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้โดยเฉพาะเด็กๆอืมนะคนที่อ่อนกว่าคุณคนที่เด็กกว่าคุณคนที่ฐานะอะไรบางอย่างต่ำกว่าคุณนะ อาจจะรู้สึกว่าคุณโดดเด่นรู้สึกประทับใจในตัวคุณรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณจนทนไม่ไหวอาจจะเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยเข้ามาจีบเข้ามาให้ความสนใจแอบชื่นแอบชอบแอบชมนิยมชมชอบหรืออาจจะเข้ามาทักทายทำความสัมพันธ์เนี่ยคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันคือถ้าเกิดคุณโสดอยู่เตรียมตัววันนี้อาจจะมีเด็กแอบชอบคุณนะหรืออาจจะเข้ามาจีบคุณเลยตรงๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดคุณสถานะไม่ชัดเจนนะถ้าคบเด็กอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าอาจจะมีเด็กมาชอบเพิ่มนะแต่ถ้าเกิดคบกับรุ่นราวคราวเดียวกันหรือผู้ใหญ่วันนี้อาจจะมีเด็กๆมาชอบคุณเพิ่มนะอาจจะมีคนมาให้ความสนใจคุณเพิ่มอาจจะแอบชอบก็ได้ไม่ได้แสดงออกแต่ก็ต้องแอบต้องบอกว่าแอบรู้สึกดีๆด้วยและอาจจะแอบส่องแอบสืบแอบอยากรู้เรื่องคุณเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะหรือถ้าเกิดว่ามีคู่วันนี้แฟนอาจจะหึงหวงมากเป็นพิเศษเพราะว่า เด็กๆอาจจะรู้สึกให้ความสนใจคุณมากเป็นพิเศษอาจจะแอบมองแอบมองเมียงมองแอบชื่นแอบชอบแอบชมนิยมชมชอบในตัวคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยดูดีดูเด็กดูอ่อนเยาว์กว่าวัยดูมีสง่าดูมีความมีราศีดูสดใสดูสวยดูหล่อดูน่ารักดูเบิกบานดูมีความ อัธยาศัยดีมีพลังบวกมีความสดใสร่าเริงดูมีความเก๋ นะมีความเท่มีความเก๋นะมีความดูดีอ่ะนะจนทำให้ใครๆก็อยากจะเข้ามาโดยเฉพาะเด็กๆคุณจะมีเสน่ห์ที่เตะตาโอ้ยไม่ใช่โดนตาโดนใจเตะไม่ได้นะเดี๋ยวเจ็บตานะโดนตาโดนใจทำให้เด็กๆหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้และมาชื่นชอบแอบชอบแอบชื่นแอบชมนิยมชมชอบคุณหรือว่าอาจจะเข้ามาจีบคุณมากกว่าหนึ่งคนในวันนี้นั่นเองอ่าใครแล้วนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ